พระคัมภีร์เองก็มีมุมมองที่หลากหลายมากเกี่ยวกับความทุกข์ด้วย ดังนั้นถ้าจะให้ตอบคำถาม นี้สั้นๆ ผมจะตอบว่า Think like Christ Podcast รายการที่จะชวนคุณมองเรื่องใกล้ตัวผ่านมุมมองแบบพระเยซูคริสต์ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมซัน สิทวีธีรกุลชน เราจะเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณในหูของคุณ
Now that you know, now that you เนี่ยปฐมกาลจนปัจจุบันพระองค์ก็อยู่ right here ตะวันตกตะวันออกอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในความรักของพระเจ้าจะทรงสถิตติดตามเราไป
สวัสดีครับ วันนี้หัวข้อชื่อว่าทำไมพระเจ้าแห่งความรักถึงปล่อยให้โควิดระบาดหนัก เชื่อว่าหลายคนก็คงมีคำถามนี้ในใจกันบ้าง พระเจ้าที่เคลมว่าตัวเองเป็นพระเจ้าแห่งความรัก แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยมนุษยชาตินะครับ แต่ว่าตอนนี้เรา เห็นคนตายหลายล้านคนจากโรคระบาดโควิด -19 แล้วก็โดยเฉพาะในเมืองไทย พอเรามองดูจริงๆก็เห็นความทุกข์ยากมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพังทลาย ผู้คนล้มตาย แล้วก็คนจำนวนมากก็เข้าไม่ถึงระบบสาธารณสุขที่ควรจะได้รับ ก็เป็นเรื่องง่ายที่เราจะเกิดคำถามว่า ทำไมพระเจ้าแห่งความรักถึงได้ทำอะไรที่โหดร้ายแบบนี้ คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่นักปรัชญาเองก็ถกเถียงกันมายาวนานหลายศตวรรษแล้วนะครับ มันมีชื่อในวงการปรัชญาว่า the problem of evil นะครับ ก็คือว่าถ้าว่าพระเจ้าแห่งความรักแห่งความดีเนี่ยมีพลังฤทธิ์อำนาจจริงเนี่ยแล้วทำไมถึงได้เกิดเรื่องแย่ๆกับมนุษย์นะครับ ซึ่งเรื่องแย่ๆนั้นก็อาจจะมาได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติสึนามิ หรือว่าแผ่นดินไหว หรือว่าจะเป็นโรคระบาดแบบนี้ก็ได้ เราก็มักจะเกิดคำถามว่าแล้วพระเจ้ามีพลังในการหยุดยั้งมัน แล้วทำไมพระเจ้าถึงยัง ปล่อยให้มันระบาดหนักอยู่ ก็มีผู้กล้าหาญหลายท่านที่พยายามจะอธิบายทฤษฎีเอาไว้นะครับ ว่าทำไมพระเจ้าแห่งความรักถึงปล่อยให้โรคระบาดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ผมจะพูดหลายๆทฤษฎีก่อน แต่ผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เชื่อทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้น แต่ผมขอเล่ากว้างๆให้ทุกคนฟังก่อนละกัน ที่หนึ่งก็คือเขามองว่าถ้าเราไม่มีความชั่วร้าย ไม่มีความทุกข์ในโลกมนุษย์เราก็อาจจะ ไม่รู้ว่าความดีหรือความสบายคืออะไรนะครับ เราต้องมีความ ไม่ดีก่อนเราถึงจะรู้ว่าความดีคืออะไร อันนี้ก็เป็นหนึ่งทางที่นักปรัชญาพยายามอธิบายไว้นะครับ หรือว่าทางที่2คือเขาบอกว่าเป็นการ สั่งสอนเป็นการทดลองเป็นบทเรียนจากพระเจ้าที่ให้ความทุกข์เข้ามาเนี่ยแล้วมันจะช่วยสร้าง character เราให้แข็งแกร่งขึ้นเติบโตขึ้น แบบที่3บางคนก็อธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแบบแผนของพระเจ้านะตั้งแต่ที่มนุษย์เนี่ยล้มลงในความบาปในปฐมกาลจนถึงตอนนี้เนี่ย ดังนั้นเราอยู่ในโลกที่เรียกว่าล้มลงในความบาปก็เลยจะมีความชั่วร้ายมีความเจ็บปวดมีความทุกข์ยากเนี่ยเข้ามาในโลกด้วย บางคนก็บอกว่าเป็นการลงโทษจากพระเจ้านะครับที่มนุษย์เราไม่ติดตามพระเจ้าแล้วก็ไม่ได้ทำความดีหรือ whatever นะครับแล้วแต่ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ไม่มีทฤษฎีใดที่สามารถเคลมได้ 100% นะครับแล้วก็ทุกทฤษฎีเองก็มี ข้อวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้ผมไม่ได้อยากจะมาหยิบเลือกทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งมาอธิบายว่าทำไมพระเจ้าแห่งความรักถึงปล่อยให้โควิดระบาดนะครับแล้วผมคิดว่าก็ไม่ได้มีเหตุ ที่จำเป็นมากนักที่จะต้องอธิบายให้ได้ว่าพระเจ้าคิดอะไรอยู่นะครับเพราะว่า เราเองก็เป็นเพียงมนุษย์แล้วก็เราไม่รู้จริงๆว่าใน ความคิดของพระเจ้านั้นมันเป็นยังไง มันเหมือนกับที่เรามองเข้าไปในป่าแล้วเราเห็นแค่ต้นไม้ต้นเดียวเพราะ วิสัยทัศน์ที่เรามีนั้นจำกัดมากและเราพยายามจะอธิบายว่าที่ต้นไม้ต้นเนี้ยมันป่วยหรือว่ามันไม่เจริญเติบโตเนี่ยเป็นเพราะอะไร แต่ในขณะที่พระเจ้านั้นมองเห็นทั้งป่าแล้วก็เห็นต้นไม้ทุกต้นผมคิดว่ามันเลยเป็นเรื่องดีที่เราจะยอมรับว่าตัวเรา มองไม่เห็นทั้งป่าและเราเห็นแค่ต้นไม้ต้นเดียว ดังนั้นการที่จะไปพยายามอธิบายว่าพระเจ้าต้องคิดแบบนี้แน่เลยด้วยเหตุผลหนึ่งเดียวแบบนี้ผมคิดว่ามันเป็นการคิดที่คิดแทนพระเจ้าเกินไปนิดหนึ่งแล้วก็เรามีวิสัยทัศน์ที่คับแคบมาก อีกทั้งพระคัมภีร์เองก็มีมุมมองที่หลากหลายมากเกี่ยวกับความทุกข์ด้วยดังนั้นถ้าจะให้ตอบคำถาม นี้สั้นๆผมจะตอบว่าผมไม่รู้ครับ ผมคิดว่านี้เป็นคำตอบที่แฟร์ที่สุดสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าเราอย่าพยายามเป็นพระเจ้าในการอธิบายว่าสิ่งนี้จะต้องเกิดด้วยเหตุผลเดียวนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นมนุษย์มีความคิดที่คับแคบกว่าพระเจ้าเยอะมากและเราคิดว่าในเรื่องที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะอธิบายได้ ผมค่อนข้างจะคิดในมุมมองเดียวกับความทุกข์ในแบบพระธรรมโยบหรือว่าปัญญาจารย์นะครับที่ โยบเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยประสบกับความทุกข์ยากภัยพิบัติของเขาเนี่ยด้วยสาเหตุใดนะครับ มีคนพยายามเคลมว่าโยบเนี่ยทำผิดมาแต่ว่าโยบเองก็ไม่รู้จริงๆและพระเจ้าก็บอกด้วยว่าไม่ใช่เพราะว่าโยบทำผิดมา หรือปัญญาจารย์เนี่ยมองความทุกข์เนี่ยปัญญาจารย์ก็มองว่าความทุกข์ ไม่ได้มาจากการลงโทษพระเจ้าเสมอไปบางครั้งคนชั่วก็ได้ดี คนดีรับความชั่วก็มีอยู่ถมไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็ปัญญาจารย์มองทุกอย่างเสร็จก็เห็นเป็นความอนิจจังแล้วก็บอกเราว่า ให้เราเรียนรู้จักที่จะชื่นชมยินดีอยู่กับความ ไม่แน่นอนนี้อยู่กับความสับสนนี้อยู่กับความงงๆนี้นะครับเพราะว่ามันมีช่วงเวลามีวาระสำหรับทุกเหตุการณ์ในชีวิตของมนุษย์ กลับมาในสถานการณ์ประเทศไทยกันบ้างในขณะที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสูงขึ้นมากและมีคนหลายกลุ่มที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นคนชายขอบ เช่นคนยากคนจนคนที่ขาดโอกาสหรือว่ากลุ่มคนที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้ล้วนเจ็บปวดนะครับและวิธีการรับมือ ที่ดีนะครับไม่ใช่วิธีการที่เราไปชวนเขาถกเถียงเรื่องหลักปรัชญาหรือหลักศาสนศาสตร์นะครับแต่เป็นการยื่นมือให้ความช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านั้นต่างหาก คนมักจะพูดกันว่าวิธีการรับมือต่อ problem of evil ที่ดีที่สุดคือการสำแดง compassion สำแดงความรักความเมตตาให้กับกลุ่มคนที่เผชิญกับ the problem of evil นั่นเอง ครั้งหนึ่งนะครับพระเยซูเคยเผชิญกับ บทสนทนาเกี่ยวกับ problem of evil นะครับในพระธรรมยอห์น มีคนตาบอดเดินมาหาพระเยซูแล้วสาวกก็ถามว่าคนคนนี้ตาบอดเพราะว่าเขาทำผิดหรือว่าพ่อแม่เขาทำผิดมา พระเยซูบอกว่า ผู้ชายคนนี้ตาบอดเพื่อที่จะได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้และพระเยซูก็พุ่งตรงในการไปรักษาผู้ชายคนนั้น เราจะเห็นว่าพระเยซูไม่ได้ติดแงกอยู่กับบทสนทนาหลักปรัชญาและหลักศาสนศาสตร์ว่าคนคนนี้ตาบอดเพราะอะไรแต่พระเยซูมุ่งตรงและสำแดงความเมตตาในการรักษาผู้ชายคนนั้น ผมอยากให้เราที่จะ ลองนำท่าทีแบบพระเยซูไปใช้ในบริบทสังคมปัจจุบันนี้นะครับที่เราจะ ไม่ได้มุ่งเน้นที่ถกเถียงว่าหลักปรัชญาและหลักศาสนศาสตร์ที่ถูกต้องในเวลานี้ของ เบื้องหลังโควิด -19 คืออะไรแต่ว่าเรามุ่งเน้นที่จะสำแดงความเมตตาให้กับคนในสังคม ในสถานการณ์ยากลำบากแบบนี้นะครับผมก็เลยอยากเชิญชวนพี่น้องคริสเตียนทุกคน เรามาสำแดงความรักในความยากลำบากนี้กันดีกว่า เราสำแดงความรักของเราผ่านการช่วยเหลือพี่น้องคนอื่นถ้าเรายังมีกำลังเงินอยู่เราบริจาคมากขึ้นถ้าเรามีเวลาเรา อาสาสมัครในการช่วยเหลือคนมากขึ้นเราสามารถดูแลสุขภาพจิตของใครสักคนได้ไหมในช่วงเวลาแบบนี้เราสามารถส่งอาหารหรือว่าส่งความช่วยเหลือทางใดไปยังพี่น้องที่ประสบความยากลำบากในเวลานี้นะครับผมคิดว่าเมื่อเขาเห็นความรักในตัวของ เรานะครับเมื่อคริสเตียนแสดงความรักมากขึ้นผู้คนจะสัมผัสได้มากขึ้นว่าพระเจ้าแห่งความรักมีอยู่จริงนะครับ เหมือนในสิ่งที่พระเยซูเคยสอนในมัทธิวนะครับพระเยซูสอนว่าเมื่อเราทำสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดกับคนที่ต่ำต้อยที่สุดนะครับมันก็เหมือนกับการที่เราทำกับพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคนเองก็จะเห็นความรักของพระเจ้าในชีวิตของคริสเตียนมากขึ้นเมื่อเราช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้น และเมื่อเขาเห็นความรักในตัวเราเขาก็จะสามารถเห็นพระเจ้าแห่งความรักในช่วงโรคระบาดแบบนี้ได้ สวัสดีครับ